ษีให้ชัดเจนก็ กรณีถ้าเกิดเราเป็นร้านค้ามันก็จะมีตัวของรายได้ตัวของค่าใช้จ่ายพวกนี้ เราก็สามารถเข้าไป แก้ไขนะครับ จากบุคคลเป็นนิติบุคคล นะครับ ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีชื่อเลขที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับ ผลกระทบก็มีเรื่องของภาษีบุคคลและนิติบุคคลนะครับก็จะเข้ามาในรูปแบบคล้ายๆตัวของ Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ตัวของหน้าตารายงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ เรื่องของการจัดการภาษี แวต นะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ถ้าเกิดคนจด แวต ควรต้องเข้าไปรีบเปลี่ยนแปลงเป็นกลุ่มแรกนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของภาษีซื้อ ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เอามาเคลมเรื่องของภาษีขายจากเดิมที่ พวกประเด็นเนี้ยมีปัญหากันมาอย่างน้อย เป็นปีนะครับว่าเปลี่ยนที่อยู่ไม่ได้ เก็บแวตทำไมเก็บแวตเป็นศูนย์บ้างอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นคนที่จดแวตก็ต้องไปเข้าไปเปลี่ยนเป็นกลุ่มแรกนะเพราะว่ามีผลกระท